โดยปกติแล้วหนึ่งก็คือสาหร่ายสองอะมิโนสามจุลธาตุนะครับ ที่ขาดไม่ได้สี่ก็คือจิ๊บนะครับบางส่วนใช้นะครับหลายๆหลายๆโซนผมก็จัดให้แบบนี้นะครับใบชุดก่อนที่ออกมานะครับเป็นใบที่ดีนะครับแต่เป็นใบที่สุดท้ายนะครับที่ออกมา อันนี้เป็นอาการขาด ซิงค์นะครับสังกะสี ใบจะเป็นรอนเล็กนะครับใน ในชุดนี้มีการมีการสเปรย์ไปแล้วนะครับ
โอ้แตกยอด
แขนงจะแตก เรียงกันสวยงามนะครับแตกดีมากอ่ะต้องพ่นให้ทั่วนะครับทั่วต้นนะครับ เพียงสองครั้งกับการใช้ซูเปอร์โนวาบวกจุลธาตุอาหารพืชนะของอาจารย์โรจน์นะครับ เห็นผลชัดเจนนะครับ
โอ้โห
ยอดอวบอ้วนมาก นะครับใบตรงนะครับดาบตรงทุกอย่างตรงหมด
อันนี้เป็นตัวจบช่วงฟื้นต้นได้เลยนะเนี่ย
ใช่
แค่แค่สองตัวนี้นี่เอาอยู่เลยอะโอ้โห
ถือว่าพร้อม ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในส่วนของเฮียเปียกนะครับซึ่ง ส่วนหนึ่งนะครับภาคส่วนหนึ่งก็คือแต่งแขนงอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราควรจะพ่นนะครับในช่วงนี้ก็คือ หนึ่งนะครับจุลธาตุอาหารพืชนะครับ ส่วนนี้ผมใช้ตัวนี้นะครับจุลธาตุอาหารพืชชุดจุลธาตุอาหารพืชของ อาจารย์โรจน์นะครับ เห็นไหมฮะ ตัวนี้จะพร้อมไปด้วยในเรื่องของ อะมิโนโปรตีนนะครับแคลเซียมนะครับแล้วก็ธาตุอาหารรองเสริมนะครับมีคีเลตด้วยนะครับแล้วก็มีฮิวมิกนะครับมีโปรตีนนะครับชุดที่เป็นซองนะครับชุดนี้ ตัวนี้ พ่นนะครับชุดทำใบนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งขาดไม่ได้ก็คือตัว ซูเปอร์โนวานะครับเป็นพลังงานนะครับ แหล่งพลังงานของพืชที่ขาดไปนะครับอย่างที่เราคุยหลายๆคลิปว่าหลังจากที่ให้ผลผลิตไปแล้วเนี่ยทำไมยอดที่ออกมานะครับ เรียวเล็กนะครับไม่สมบูรณ์ข้อสั้นงอเป็นตะขอเบ็ดนะครับซึ่งตรงนั้นนะครับมันขาดธาตุอาหารนะครับแน่นอนว่าเวลาเรา ทำใบชุดแรกนะครับ โดยปกติแล้วหนึ่งก็คือสาหร่ายสองอะมิโนสามจุลธาตุนะครับ ที่ขาดไม่ได้สี่ก็คือจิ๊บนะครับบางส่วนใช้นะครับหลายๆหลายๆโซนผมก็จัดให้แบบนี้นะครับแต่ตรงนี้ผมจัดชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจริงๆแล้วก็ได้พ่นไปแล้วนะครับก็จะมีซ้ำ สองถึงสาม ครั้งนะครับอัตราการใช้นะครับ อัตราการใช้ อย่างชุดจุลธาตุอาหารพืชของอาจารย์โรจน์เนี่ยนะครับ ใน หนึ่งพัน ลิตรนะครับ ก็จะใช้ ทั้งสามนะครับ สาม สามตัวนะครับ แล้วก็มีสามซองนะครับ โอเค นี่ก็ถือว่าครบนะครับ เพิ่มเติมนิดนึงก็คือตัวที่ขาดจริงๆนะครับ อย่างที่เราว่าไปทั้งหมดก็คือตัวซูเปอร์โนวานะครับ เนื้อในนะครับจะเป็น สีขาวคล้ายๆกับนมนะครับ คล้ายๆกับนมและตะซอยนะครับ ตัวนี้ ห้ามกินนะครับ นะครับ นะครับ เนื้อจะเป็นผมเทให้ดูนะครับ เห็นไหม อ่ะจะเป็นสีนี้ นะครับ เขย่าขวดก่อนใช้ทุกทุกตัวทุกครั้งนะครับ แล้วก็ในเรื่องของอตัวยาจับใบนะครับ ผมจะเลือกใช้ตัวโปรเวทนะครับ ตัวโปรเวทเนี่ยเป็น oil นะครับ สกัดธรรมชาตินะครับ เป็น cool press เป็นสกัดเย็นนะครับ จาก เปลือกส้มแมนดาริน ตัวนี้จะได้ประโยชน์หลายทาง หนึ่งก็คือเป็นยาจับใบ สอง เป็นตัวคุมไข่ของไรแดงนะครับ เวลาพ่นไปแล้วรอบสองรอบเนี่ยใบจะมันแผลบเลยนะครับ ตัวนี้ แล้วทำให้กลิ่นหอมด้วยนะครับ อ่ะเอาละนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ผสมนะครับ แล้วก็พ่นให้ดูนะครับว่าเราพ่นกันยังไงนะครับ
อาจารย์ครับพาไปดูต้นที่ยังไม่ไม่พ่นหน่อยได้ไหมครับว่าใบอาการเป็นยังไงหลังจากตัด
ได้เลยครับ
ตัดไปแล้ว
อ่ะ
ก่อนจะพ่นอันนี้
ครับ โดยทั่วไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสวนที่มีการบำรุง ดีมาขนาดไหนนะใบสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ สุดท้ายเวลาให้ผลผลิตไปแล้วเนี่ยนะครับ ใช้ธาตุอาหารใช้พลังงานใช้อะไรต่อมีอะไรไปพร้อมกับลูกนะครับ ยอดที่ออกมานะครับ โดยเฉพาะธาตุที่ไม่เคลื่อนที่อะไรต่างๆนะครับ อย่างเช่นเหล็กแมงกานีสพวกซิงค์สังกะสีอะไรพวกนี้นะครับ จะโชว์เห็นได้ชัดนะครับ เห็นไหมฮะนะครับ ใบชุดก่อนที่ออกมานะครับ เป็นใบที่ดีนะครับ แต่เป็นใบที่สุดท้ายนะครับที่ออกมา อันนี้เป็นอาการขาด ซิงค์นะครับ สังกะสี ใบจะเป็นรอนเล็กนะครับ เห็นได้ชัดทุกยอดนะครับ เห็นได้ชัดทุกยอดเลยนะครับ เห็นไหมฮะ นะครับ
อันนี้คือมันขาดของมันเองเลยใช่ไหมครับหลังจากหลังจากตัดแล้ว
ใช่ครับ ใช่นะครับจะเป็นอย่างนี้เกือบทุกสวน
ครับ ครับ
บางสวนเนี่ยจะค่อนข้างจะหนักไปทางขาดเหล็กด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับ ถ้าสวนที่วางเขาเรียกว่า ฟอสฟอรัสเยอะๆนะครับ ยอดที่ออกมาอาจจะเหลืองเป็นซีกเป็นซีกนะครับ อาจจะเป็นลักษณะของใบแก้วนะครับ ใบบาง เหลืองใส นะครับ แต่ตรงนี้แปลงนี้นะครับ อาการจะขาดซิงค์กับแมงกานีสมากกว่านะครับ แล้วตัวที่เราเติมให้ก็คือตรงจุดนะครับ ครบถ้วนนะครับ
ชุดเดียวจบเลยใช่ไหมครับ
ชุดเดียวจบ
ครับ
นะฮะ ทำไมรอบนี้เราไม่พ่นยาฆ่าแมลงนะครับ เพราะรอบที่แล้วนะครับ ลงยาฆ่าแมลงไปแล้วนะครับ ในใบที่โผล่ออกมาใหม่ หรือว่าในแขนงที่อยู่ในต้นเองก็ตาม ไม่มีแมลงนะครับ เพราะฉะนั้นรอบนี้เราจึงประหยัดยาฆ่าแมลงไปได้
ครับ
นะครับ เอาละนะครับ เรามาดูว่าผสมกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะ
อาจารย์ครับอย่าเพิ่งนะครับ
ขึ้นไปผสมข้างบน เอ้า
อาจารย์บอกว่าเมื่อกี้ฉีดไปแล้วรอบหนึ่งไหนพาไปดูต้นที่ฉีดไปแล้วรอบหนึ่งหน่อยได้ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ โอเคนะครับ
ก่อนที่จะฉีดซ้ำรอบสอง
ได้เลยครับ ได้เลย คืออาการเนี่ยมันจะค่อยๆขยับดีขึ้นโดยทั่วไปเนี่ยตัวนี้นะครับซูเปอร์โนวาเนี่ยสองรอบนะครับก็จะเห็นผลชัดเจนนะครับ อ่ะ อย่าง อย่างอย่างชุดพื้นนี้นะครับก็มีการพ่นไปแต่ว่ามาตัดแต่งทีหลังก็คือพ่นไปก่อนนะครับ ใบชุดใหม่ที่ออกมานะครับ อ่าก็อย่างนี้นะครับนะฮะจะมีการ แตกยอดนะครับก็คือ แขนงนะครับจะมีการแตกยอดที่ดีนะครับแล้วก็ใบก็เป็นดาบค่อนข้างตรงละนะครับ
อือฮึ
เนี่ยอันนี้จะโตละนะครับ หลายต้นจะอยู่ในเกณฑ์ แบบนี้นะครับ
อันนี้มันแผลบเลยครับอาจารย์
อ่ะอย่างเงี้ยนะครับ นะ ในในชุดนี้มีการมีการสเปรย์ไปแล้วนะครับ
โอ้แตกยอด
แขนงจะแตก เรียงกันสวยงามนะครับแตกดีมากอ่ะ ยกตัวอย่างอีกอีกกิ่งหนึ่งก็ได้ครับเห็นไหมฮะ
โอ้อันนี้แตก
แขนงจะแตกดีมากนะครับ
แตกกระจุยนะ
ครับ ก็อ่ะดูมาดูอีกอีกต้นนะครับใบจะออกค่อนข้างจะพร้อมกันนะครับ นะ เห็นไหมครับ ใบจะแตกยอดพร้อมๆกันนะครับ
โอ้ดู ดูการแตก
อ่า แขนงจะแตกดีมาก ครับโอเคชุดนี้นะครับเป็นใบที่ขาดธาตุอาหารแต่ชุดใหม่ที่ออกมานะครับเห็นไหมฮะ ใบจะค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้ว
ครับ
นะครับ
แล้วไอ้ใบที่ขาดธาตุอาหารก็ปล่อยไปเลยใช่ไหมไม่ต้องทำอะไร
ปล่อยไปเลยครับเพราะว่า ใบชุดนี้เรานับเป็นใบชุดแรกนะครับแล้วเราทำอีกหนึ่งชุดใบชุดที่เห็นอยู่ชุดที่ บิดๆนะฮะจะร่วงไปเมื่อมันครบใบที่สองนะครับ
ครับ
ไปเดี๋ยวไปผสม
อ่ะ เราลองไปผสมกันดีกว่า
ผสมยาดีกว่า
จะได้รู้กันไปว่า ครั้งที่สองเราจะเป็นยังไงบ้างนะ
โอเคเดี๋ยว พ่นรอบนี้นะครับอีกประมาณ สิบวันนะครับเรามาตามกันดูอีกทีนะครับ
ไอ้จากรอบแรกนี่อาจารย์เว้นมากี่วันครับเนี่ย
อันนี้เว้นมาสิบวันแล้วครับ
สิบวันเนาะ
ครับเว้นมาสิบวันรอบสุดท้ายพ่นยาฆ่าแมลงไปก็โชคดีฝนตกมาสามวันติดนะแมงก็ไม่ค่อยมี <laughs> โชคดีโชคดี
พระเจ้าเห็นใจนะ
อ่าครับ เราจะใช้ชุดนี้นะครับจุลธาตุอาหารพืชของอาจารย์โรจน์นะฮะแล้วก็ซูเปอร์โนวานะครับ
ครับ
แหล่งพลังงานนะครับของพืชนะฮะ
ครับ
เพื่อชดเชยพลังงานที่สูญเสียไปแล้วก็ตัวนี้คือโปรเวท
ครับ
นะครับ เอาละครับเดี๋ยวผม
จัดไปครับ
เริ่มผสมก่อนนะครับ
อันนี้ถังพันลิตรเนาะ
ถังพันลิตรฮะ
เดี๋ยวผมต้องปีนขึ้นไปด้วยครับ
ปีนไหมนะครับ ปีนได้นะ ตรงนี้เขาใช้ Airbrush นะครับ จุลธาตุอาหารพืชของอาจารย์โรจน์เนี่ยนะครับ ตัวตัวซองเนี่ยเขาก็จะแยกนะครับ อันนี้เป็นอะมิโนผงนะครับ
มันต้องมีเรียงลำดับไหมครับอาจารย์ว่าตัวไหนก่อนหลัง
เอ่อผงผงต้องต้องก่อนนะครับ แต่จริงๆมันมันละลายน้ำดี นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมละลายให้ดูก่อน เหนียวเลยนะ เพราะน้ำมันน้อยไง
อืม แสดงว่าอาจารย์แกใส่มาได้เข้มข้นจุใจเกษตรกรมากเลยครับ
ใช่ โอ้โหหนืดเลยครับ อ่า
อันนี้ใครเป็นฐานแฟนคลับอาจารย์โรจน์อยู่ก็มั่นใจได้นะว่า
ดำปี
แกใส่มาจัดเต็มจริง
จัดเต็มมาก
ครับ
ทุกตัวปลอดภัยนะครับ ผมสามารถใช้มือได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราผสมยาฆ่าแมลงนะครับ ต้องใช้ถุงมือนะครับ ต้องผสมข้างนอกก่อนนะครับ แต่นี่เราพ่นเฉพาะธาตุอาหารพืชนะครับ
ไอตัวธาตุอาหารพวกนี้นี่ใช้พร้อมยาฆ่าแมลงได้ไหมครับ
ได้ครับผมได้ แต่ว่าต้องผสมพวกนี้ก่อนนะครับ
เราไม่จำเป็นต้องเว้นรอบกันใช่ไหมครับ
ไม่จำเป็นฮะ อ่า เสร็จ ได้พวกนี้ละลายละลายดี ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ โอ้โหตัวนี้ดำมากเลยแหละ
เข้มจัด
ดำติดมือ ดำติดมือ อ่ะ ธาตุอาหารตัวอื่นนะครับ ตัวนี้เป็น Safety Plant อาหารพืชนะครับ น้ำเขียวมรกต
<laughs>
อ่ะเอาเฉพาะน้ำนะครับนะ ตรงนี้ห้ามใส่ไปด้วยนะ อ่ะ
เขียวใช่ไหมครับ
Lightning Cal นะครับ แคลเซียมนะครับ ตัวนี้นะครับ ไมโครพลัสนะครับ
นี่เป็นน้ำสามสีเลยนะเนี่ยของอาจารย์รุ่น <laughs> นี่ที่เขาเรียกกันว่าสามเกลอนะครับ คือสามตัวนี้เลย
อ่ะ ตัวนี้เป็นคิวของ ซูเปอร์โนวานะครับ ตัวนี้เป็น ตัวเพิ่มพลังงานให้กับพืชนะครับ
อันนี้จะนำพาพวกจุลธาตุอาหารเข้าไปสู่ต้นชดเชยได้เร็วขึ้นใช่ไหม
ใช่ ถูกต้องครับ ละลายดีมากครับ นะฮะ
โอ้
อย่าให้เหลือสักหยดนะครับ
อันนี้เหมือน
อุ้ย
อันนี้เหมือนไอ้นี่เลยครับ
กระเชาะ
เหมือนน้ำเต้าหู้เหมือนกันนะ
คือจะมา มา มาลอกเลียนแบบเราแบบไม่ใส่ถุงมือไม่ได้ครับ แต่อันนี้ เราผสมเฉพาะจุลธาตุอาหารพืชนะครับ สามารถทำได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นการผสมยาเคมีทั่วไปต้องใส่ถุงมือให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะ สุดท้ายครับก็คือตัวโปรเวท หอมกลิ่นส้มนะครับ
ส้มแมนดารินนะ
นะ คนพ่นไม่กลัว คนผสมก็ไม่กลัวเหมือนกัน
อันนี้จะมีแต่ธาตุอาหารนะครับ ก็เลยไม่จำเป็นต้องใส่ ถุงมือหน้ากาก ทำเองก็ควรจะระวังครับ
ครับ ถูกต้องครับ อ่ะ เสร็จเรียบร้อย ปิด ปิด ปิดฝา มาคนด้วยนะฮะ โอเค ผสมเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาพ่นกัน
เดี๋ยว ครับ
ครับ ช่วงนี้กำลังพ่นชุดจุลธาตุอาหารพืชของอาจารย์โรจน์นะครับ แล้วก็ตัวซูเปอร์โนวานะครับ ผสมตัวโปรเวทนะครับ การพ่นอาหารนี่ปลอดภัยมากนะครับ ชุดนี้ ต้องพ่นให้ทั่วนะครับ ทั่วต้นนะครับ เพียงสองครั้งกับการใช้ซูเปอร์โนวาบวกจุลธาตุอาหารพืชนะของอาจารย์โรจน์นะครับ เห็นผลชัดเจนนะครับ ห่างกันสิบวันครั้งนะฮะ การแตกยอดพร้อมกันนะครับ พร้อมเพรียงกันมาก
เราจำเป็นต้องพ่นเข้าไปถึงลำต้นเลยไหมฮะหรือว่าพ่นแค่ใบพอ
คือโดยละอองของของยาเนี่ยมันมันจะ เข้าถึงหมดเลย เห็นไหม
เราต้องพ่นให้กระจุยไหมครับหรือว่าพ่นพรมๆครับ
พ่น พ่นให้ละเอียดพ่นให้ทั่วทุกยอดทุกใบ เห็นไหมครับ ถ้าอยู่ใกล้เขาก็จะปรับเป็นฝอยละออง แต่ถ้าข้างบนเขาจะปรับหัวให้มันพุ่งแรงขึ้นนะครับ ปั๊มเขาดี ปั๊มนิ้วสองนะครับ ไม่ต่ำกว่าหกสิบบาร์ <laughs> ไม่งั้นความแรงจะไม่ถึงยอด
อันนี้พ่นไปแล้วรอบนึงเนาะ
พ่นไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ อันนี้เป็นรอบที่สองนะครับ แล้วกลับมาตามดูอีกทีสิบวันข้างหน้านะครับ ผลจะต่างกันชัดเจนนะครับ ผมเชื่อว่าทุกต้นนะครับ ออกยอดพร้อมกันทุกต้นทุกยอดนะครับ ตรงนี้นะ
เดี๋ยวเราเข้ามาติดตามผลกันก็ได้ครับ
ครับ
อันนี้อันนี้คือที่พ่นไปแล้วหรือเปล่าฮะที่มัน
คือทุกต้นนะพ่นพ่นได้หมดแล้วนะครับ
ข้างในมัน
สภาพใบกำลังจะแตกปริออกมานะครับ
อาจารย์โชว์ที่มันแตกแล้วให้ดูหน่อยได้ไหมฮะ
อ่ะอันนี้แขนงแขนงแขนงข้างในนะครับ
อีกรอบหนึ่งไปข้างใน
คือ ทุกยอดนะครับที่ที่ทำการสเปรย์ไปเนี่ยนะครับเขาพร้อมที่จะแตกนะครับ เป็นการกระตุ้นได้ได้เป็นอย่างดีนะฮะ ทุกข้อทุกตาทุกกิ่งนะครับ เห็นไหมครับ พร้อมที่จะแตกนะครับอ่ะดูอย่าง อย่างจุดนี้นะครับ
นี่มันระเบิดแบบว่าไม่สนใจเลยว่าขาดแร่ธาตุอะไรมานะอาจารย์
อ่าใช่นะครับ พอพ่นไปเสร็จ มันก็จะ คือจุดไหนที่เป็นจุดเจริญพร้อมที่จะจะแตกยอดแตกอะไรนะครับมันก็
โอ้อันนี้
มันก็พุ่งพรวดออกมาได้เลย นะครับ
แตกกระจุยกระจายเลยนะ
อันดับแรกคือธาตุอาหารพร้อมจุลธาตุพร้อมแล้วก็ตัวที่มันขาดนะในช่วงที่ให้ผลผลิตมาครับก็ เติมเต็มนะครับได้อย่างพร้อมนะครับ
แค่สองตัวนี้นี่
แค่แค่สองชุดนะครับก็แทงยอดกระจุดกระจายแล้วฮะ
กระจุย <laughs> นี่ขนาดนี้แค่รอบเดียวนะ
นะ เห็นไหม นะฮะรอบเดียวผ่านไปนะครับ
โอ้
เห็นไหมครับ
โห สวยงามมากเลยอาจารย์เนี่ยเขาดึงเขาดึงเขาไม่หน่อยครับ
ออก ออกมาอย่างพร้อม
ไม่เหลือเชื่อมากเลยนะ
อุ้ย หลุดหลุดหลุด
อ้าว
ตัวที ครับอ่ะ เห็นไหม
โอ้โห
ยอดอวบอ้วนมาก นะครับใบตรงนะครับดาบตรงทุกอย่างตรงหมด
อันนี้เป็นตัวจบช่วงฟื้นต้นได้เลยนะ
ใช่
แค่แค่สองตัวนี้นี่เอาอยู่เลยอะโอ้โห
ถือว่าพร้อม
นี่ไปหมดเลยครับทั้งขนมขนมโอ้โหขึ้นมาเต็ม
โอ้โหอ้วนมาก นะอ้วนมาก
สุดยอดเลยอะ
เพราะฉะนั้นนี่เลย ชุดจุลธาตุอาหารพืชของอาจารย์โรจน์นะครับหนึ่งชุดบวกกับซูเปอร์โนวา นี่คือบทพิสูจน์ครับ
เอ่อในหนึ่งถังนั้นนั้นนะครับมันพ่นได้ประมาณกี่ต้นครับอาจารย์
ในหนึ่งถังก็พ่นได้ประมาณเออไซส์เนี้ยไซส์เนี้ยนะครับ มันจะตกต้นละแปดลิตร
แปดลิตร
นะครับอ่าตกต้นละแปดลิตรก่อนอันนี้พ่นได้ตกต้นละสิบลิตร
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในหนึ่งถังก็ได้ร้อยต้น
อืม
นะครับตอนนี้ก็จะอยู่น่าจะอยู่ประมาณร้อยร้อยยี่สิบร้อยสามสิบต้นในประมาณนี้นะครับ
โอ้แสดงว่าไม่แพงเลยเนาะ
ไม่แพงไม่แพงเลย
โอ้ยที่เดียวขนาดนี้ แล้วรอบสองนี้เราจำเป็นต้องลดโดสอะไรหรือเปล่าหรือว่าเท่าเดิมไปเลย
พอเข้าสองครั้งนะครับครั้งต่อไปเนี่ยนะครับของอาจารย์โรจน์ก็จะยืนปกติเท่าเดิมส่วนซูเปอร์โนวาสามารถทอนลงมาเหลือครึ่งลิตรต่อน้ำพันลิตรได้ ครับ
ครับผม ก็โอเคครับขอบคุณมาก
เดี๋ยวกลับมาตามคลิปหน้ารอบต่อไปนะครับหลังจากนี้อีกสิบวัน
โอเค เดี๋ยวไปช่วยเขาพ่นนั่นก่อน <laughs> ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
<laughs> โอเคครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ